สวัสดีครับ วันนี้เรามางานปีใหม่ วมวนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เตาเราไม่พอเนาะ
ไม่เป็นไรเราไปแจมกับอนุแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคโอเค อ๋อเซ็น จับของขวัญเข้างาน
ทับหนึ่งทับหนึ่งทับหนึ่ง
ครับ
ข้างหลังทับสองนะ
นี่บรรยากาศก่อนเริ่มงาน สวัสดีครับลูก ตีมอะไรครับนี่ ครับตีมอะไรครับ
จะเป็นค้างคาว
อ๋อค้างคาวโอเคตีมอะไรครับ
ค้างคาวครับ
ค้างคาวเหมือนกัน ค้างคาวตรงไหนครับ
ไม่ครับผมผมผมแต่งเป็นคนครับ
อ๋อเป็นคนอ๋อโอ้ง่ายดีไหมแต่งเป็นคน จับสลาก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ โอ้
น่าอร่อย
น่าอร่อยครับน่าอร่อย นี่ดันกินโดนัทนะครับสปอนเซอร์จากผู้ปกครองทั้งสามรุ่น เราพาไปดูข้างในนะครับ บรรยากาศข้างในเป็นยังไงอันนี้กำลังซ้อมอยู่ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับอันนี้แต่งตีมอะไรครับนี่
ตีมคุณอานนท์ครับ
คุณอานนท์ อันนี้นะครับ
คาเนกิเคนครับ
อ๋อ
แต่ว่าต้องถอดหน้ากากเพราะหิวครับมันกินไม่ได้
เมื่อกี้นี่เองจำได้แล้ว แต่งเป็นอะไรครับ
เป็นคนธรรมดาครับ
อ๋อเป็นคนธรรมดา โอเค
มันกินไม่ได้
ภูมิแต่งเป็นตีมอะไรครับนี่
อ๋อแต่งเป็น เคมีครับแล้วก็แต่งเป็นค่ายสองด้วย
โอ้ โอเคครับเกทับ
อ๋อจริงก็เป็นคุณหมอ
โอ้คุณหมอโอเคโอเคสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับแต่งเป็นตีมอะไรครับ
คนหล่อครับ
คนหล่ออันนี้แหละครับ
คนโบราณค่ะ
คนโบราณ
จำจนคิดค่ะ
อะไรนะ
จำจนคิด
อ๋อจำจนคิด ตีมอะไรครับนี่
คุกกิ้งมาม่าค่ะ
โอเค ตีมอะไรครับ
เป็นคริสค่ะ Jesus Christ
อ๋อคริสตจักรโอเค ทีมอะไรครับ
ตีมคนแหละค่ะง่ายๆใส่เขา
อ๋อเป็นคนอย่างเดียว
คนอยู่วมว
อ่าโอเคโอเคทีมอะไรครับ
คริสต์มาสค่ะ
คริสต์มาส
ครูเคมีค่ะ
โอ้เคมีโอ้เคมีสองคนแล้วขอบคุณครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกว่ามีความสุขกับลูกๆครับ
โอเคครับ
เยี่ยมมากเดี๋ยวปีหน้าปีหน้ารุ่นสิบห้าเป็นเจ้าภาพ
<laughs> โอเคครับวันนี้มาดูงานครับผม
โอเคเดี๋ยวปีหน้าช่วยพี่ช่วย
โอเคขอบคุณมากครับโอ้วันนี้ยุ่งมากนะมห้า
ครับครับ
อันนี้มาดูอาหารนะครับเมเมนูอาหาร สำหรับคืนนี้นะครับ มีข้าวผัดนะครับ มีลูกชิ้นครับ ปีกไก่ทอด โอ้เฟรนช์ฟรายครับ แล้วก็ อาหาร กล่องนะครับ เยอะแยะเลย ครับมากมายนะครับอันนี้ก็ บาร์บีคิวนะครับ ยกมาเสิร์ฟจากข้างล่างครับร้อนๆ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งเผานะครับ ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึงนะครับแต่งเป็นธีมอะไรครับ
คอมมิวนิสต์ครับ
คอมมิวนิสต์นะครับโอเคครับ โอ้นี่มาปราบคอมมิวนิสต์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อิ่มหรือยังครับ
ยังผมเพิ่งไปเลย
คริสตจักรคริสตจักร <laughs> อ่าสองท่านนี้แต่งเป็นธีมคนนะครับ พูดอะไรหน่อยไหมครับลูก
อะไรครับ
พูดอะไรหน่อยไหมครับสนุกไหมวันนี้
สนุกมากครับ
โอ้สนุกมากโอเค พูดอะไรหน่อยไหม อยากพูดอะไรถึงทางบ้านไหมครับ
มามาเข้าวมกันนะครับสนุกมากครับ
โอเคโอเค อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์มาในธีมอะไรครับนี่
อ๋อเขาบอกว่าธีมสาวเสือ นี่ก็เลยเป็นสุภาพสตรีค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับได้เลยได้ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน รางวัลพิเศษ จับฉลาก ซันเดย์ได้อะไรลูกได้รางวัลยัง
ได้
ได้กี่บาท
ได้สองร้อย
โอ้ยสองร้อยโอเคโอเคมีรางวัลใหญ่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับรอลุ้น จับรางวัลหรือยังครับลูกจับรางวัลหรือยัง อ่าเชิญจับรางวัลก่อนนะครับเชิญจับรางวัลก่อน อันนี้ตีมอะไรครับนี่มาตีมอะไร
คนคุกครับคนคุก
คนคุกโอเคโอเคจับรางวัลก่อนนะคนคุกเหมือนมาปฏิบัติธรรมเลยเนี่ย มาคู่กันหรือเปล่าเนี่ยคริสตจักร <laughs> จับจับรางวัลก่อนนะครับจับรางวัลก่อน อันนี้ก็เด็กๆรอจับรางวัลนะครับจากผู้ปกครองนะครับสนับสนุนมา มีตั้งแต่สองร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์ทีมต่างๆนะครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับทีมอะไรครับนี่
ทีม Black ค่ะ Black
Black อ๋อ Black อันนี้แหละครับ
บาร์เทนเดอร์ค่ะ
โอเคครับอันนี้แหละครับ
เป็นโจรสลัดค่ะ
โจรสลัด
เป็นเจ้าชายครับ
โอเคครับเจ้าชายนี่แหละครับ
โจรสลัดเหมือนกันค่ะ
โจรสลัดโอ้มาแก๊งโจรสลัดหมดเลย น้องไอซ์ทีมทีมอะไรครับ
ค้างคาวครับ
ค้างคาวเออจำได้แล้วจำได้แล้ว อันนี้ทีมอะไรครับ
เควินเดอะบอยครับเควินเดอะบอย
เคมินเดอะบอยนี่แหละครับ
คริสต์มาสครับคริสต์มาส
คริสต์มาสโอ้
คาวบอยครับ
คาวบอยมีปืนไหมครับมีปืนไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคโอเค อ่ะจับฉลากยังครับ อ่าเข้าแถวจับฉลากด้วยนะครับ อันนี้ทีมอะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณทีมอะไรครับ
อ่า
ขอสัมภาษณ์หน่อยโอ้โหยิงเลยครับตายแล้ว
ตอนแรกกูจะเอาคิเลียนเอ็มบัปเป้ไว้แต่ว่า ทำกว่า กูเลยไม่เอาไอ้เหี้ย
สวัสดีครับทีมอะไรครับผม
บัตเลอร์ครับ
โอเคครับอันนี้แหละครับ
คาราบาวค่ะ
คาราบาว
เคียวจูโร่ค่ะ
โอเคครับ มีดาบด้วย ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับทีมอะไรครับเนี่ย ทีมอะไรครับ
เป็นแคดดี้ค่ะ
โอแคดดี้โอเคโอเค เชิญครับถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม อ่าถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปมหกนะครับ กำลังถ่ายรูป เห็นนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ครับอันนี้ทีมอะไรครับ โอ้ไม่ยอมบอกเลย ไปหมดเลยโอ้ย รู้เรื่องต่อคิวครับ รู้เรื่องกำลังต่อแถวกันต่อแถวรับรางวัลครับ ต่อแถวรับรางวัล โอ้อันนี้ทีมอะไรครับนี่
อันนี้ทีมจอจานฮะเจ้าที่ฮะ
โอ้เจ้าที่โอ้โห เอาสุดยอดครับ สวัสดีครับ จับฉลากได้เท่าไหร่ครับ
ผมได้สองร้อยครับสองร้อย
สองร้อยโอ้คนนี้แหละครับสองร้อยจบเลยคาสิโนไม่ได้เล่นแล้ว หมดแรงเลย ไปพูจับฉลากยังครับ
ค่ะ
จับฉลากยัง
จับเงินเหรอคะ
เออจับได้ยัง
หนูได้สองร้อย
โอ้ มุกละเส้นได้เท่าไหร่ลูก
ได้ได้หนึ่งพันครับ
โอ้ มุกโชคดีมากสุดยอดสุดยอด ได้หนึ่งพันบาทนะครับออกแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยอยากได้อีกไหม เดี๋ยวจะมีรางวัลอีกนะรางวัลอีกเราจับในงานอีกมีลุ้นทีมอะไรครับ
คริสต์มาสครับ
คริสต์มาสคอควายโอเคได้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
สองร้อยโอ้โห อยากได้อีกไหมครับ อยากได้อีกเดี๋ยวรอลุ้นในงานนะครับอีก พันห้าหนึ่งพันมีหมดนะครับ ได้เท่าไหร่ครับจับได้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
สามร้อยโอเคสองร้อยนี่ต่ำสุดนะสองร้อยต่ำสุดได้เท่าไหร่ครับ
ได้สามร้อย
สามร้อยอยากได้อีกไหม
อยากได้อีก
โอ้เดี๋ยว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 มีในงานอีก
ได้สามร้อยเหมือนกัน
สามร้อยเหมือนกัน คิดแจกได้เท่าไหร่
สองร้อยครับ
สองร้อยมีใครให้มากกว่านี้ไหม
สองร้อยครับ
สองร้อย
ก๊อปปี้ได้ห้าร้อยก๊อปปี้ได้ห้าร้อย
ก๊อปปี้ได้ห้าร้อยโอ้ มีใครได้พันหนึ่งไหมพันหนึ่งไม่มีเนาะ เอ่อซันเดย์ไอไม่ใช่มิกเซอร์จับฉลากยังครับ
จับแล้วครับ
ได้อะไรครับ
แพมเพิร์สครับ
แล้วจะไปใช้ทำอะไรครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ยตายแล้วอันนี้จับฉลากได้ครีมทาหน้านะครับ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้โอเค สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับจับฉลากได้อะไรครับ
ได้กล้องครับ
กล้องอะไรครับ
ไม่กล้องกล้อง
ไม่เหรอ
ไม่
ไม่รู้
ไม่หรือว่ากล้องสักอย่างครับ
อ๋อกล้องกล้องอ๋อกล้องกล้อง สวัสดีครับน้องฟิล์มจับฉลากได้อะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อน่าจะเป็นกางเกงมั้งเนี่ยกางเกงใช่ไหมครับ อะไรเป้าหมายแล้วครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับเออตีมอะไรครับนี่
เอ่อคอควายค่ะ
คอควายคืออะไรครับนี่
เอ่อคนทรงค่ะ
คนทรงคิดยังไงถึงแต่งเป็นคนทรงครับเพราะอะไร
เพื่อนๆคิดมาค่ะ
อ๋อเพื่อนไม่คิดมาโอเคโอเคขอบคุณครับ ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
เอ้า
ได้ไหมครับได้ครับเออแต่งเป็นธีมอะไรครับนี่
แต่งเป็นโจ๊กเกอร์ครับจอจาน
โอ้ทำไมถึงอยากแต่งเป็นโจ๊กเกอร์ครับเพราะอะไรครับ
คิดไอเดียไม่ออกครับ
โอเค
มีงบแค่นี้ซื้อแค่แวะกับ
ความฝันน่ะตั้งแต่
ความฝัน
เพื่อนบอกอยากแต่งตั้งแต่ม สี่แล้ว
โอเคครับสุดยอดครับขอบคุณครับ อ่าแต่งเป็นธีมอะไรครับนี่
เจ้าหญิงค่ะ
เจ้าหญิงมไหนครับ
มหกค่ะ
มหกโอเคครับทำไมถึงแต่งเป็นเจ้าหญิงครับเพราะอะไรครับ
อยากแต่งสวยค่ะวันนี้
แต่งสวยโอเคครับขอบคุณนะครับตอนนี้เราเข้ามาในงานนะครับนี่บรรยากาศภายในงานนะครับ ลูกลูกๆก็จะ มานั่งรวมกันนะครับ แล้วก็มีวงดนตรีด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลย
ผมว่าแซ่บมากเลยฮะแซ่บมาก
แซ่บมาก
อร่อยมาก
อร่อยที่สุด
เอ่อน่าจะหม่าล่าครับ
โอ้หม่าล่าอร่อยที่สุด
กุ้งครับ
คือกุ้งนี่จานเดียวไม่พอนะครับ
โอ้กุ้งจานเดียวไม่พอโอเคโอเค
ไม่ใช่เยอะไม่ใช่อร่อยให้น้อย
<laughs> ให้น้อยใช่ไหม ปีปีโอเคครับปีหน้าปีหน้าปีหน้าอยากทานอะไรครับปีหน้า
เค เอฟ ซี
เบียร์เบียร์อยากกินอะไรอ่ะ
เค เอฟ ซี
ปีหน้า
เค เอฟ ซี สปาเกตตี้ บอนชอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
อยากกินแบบเนื้ออยากกินแบบพวกเนื้อวากิวอะครับ
พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีหน้านี้ม ห้าเป็นคนจัดก็คือพวกเรานะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับปีหน้า ขอบคุณครับ
ดาวบอยอะไรนะไข่ดาวบอยมห้า
สวัสดีครับอันนี้วงอะไรครับนี่ ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อ ถ่ายจีครับ
โอ้ <laughs> ถ่ายจีอย่างเดียว
ถ่ายจี story ครับ
อันนั้นเป็นธีมอะไรครับเนี่ย <laughs> ธีมแปลกประหลาดโอเคครับอาหารมันอาหารวันนี้เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
ก็อร่อยครับ
มีอะไรอยากให้ปรับปรุงไหม
อืมกำลังคิดอยู่
มห้านะเราเป็นมห้าต่อไปก็ปรับปรุงใช่ไหมปรับปรุงตัวเอง สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ธีมอะไรครับนี่
เอ่อธีมขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ค่ะ
มไหนครับ
เออมห้าค่ะ
มห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ขึ้นต้นด้วยไม้คืออะไรครับนี่
เออเบียร์ค่ะ
เบียร์โอ้ ทำไมถึงอยากเป็นเบียร์ครับ
เออแม่เลือกชุดนี้ให้ค่ะ
อ๋อแม่เลือกชุดนี้ให้โอ้เด่นมากครับเด่นมากขอบคุณนะครับวันนี้ได้เท่าไหร่ครับนี่
เออสามร้อยค่ะ
สามร้อยพอใจไหม
ก็พอ
<laughs> พอใจใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับอาจารย์แต่งเป็นอะไรครับ
แต่งเป็น student ค่ะ
อะไรนะครับ
student
อ๋อ student
สอเสือค่ะ
อ๋ออาจารย์ได้สอเสือใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วใส่เสื้อสีส้มค่ะของเด็กค่ะ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
สดชื่นแล้วก็รื่นเริงดีมากค่ะ Merry Christmas
ครับผม
โอ้อาหารอร่อยมากค่ะเมื่อกี้ชิมหมาล่าแล้วโอ้โหเผ็ด เผ็ดมาก
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ Merry Christmas ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบแต่งเป็นอะไรครับผม
สุภัตตาค่ะ
อ๋อโอ้โหตรงตัวเลยวันนี้วันนี้สวยมากเลยพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
วันนี้สวยมากพี่เจี๊ยบ
โคเป็นตัวเองค่ะโคเป็นตัวเอง
โอ้ยสวยมากตัวเองนี่สวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะวายอ
ครับขอบคุณครับพี่เจี๊ยบครับ
อันนี้นี่ค่ะไม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม cover เป็นจสารบุญมีฮะ
อ๋ออาจารย์สลัมนะครับเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์สลัมครับโอ้
เหมือนไหมครับพอได้ไหม
เหมือนเหมือนมากเลยครับเหมือนเลยครับบุคลิกได้เลยครับโอ้ยวันนี้อาจารย์สลัมมาไหมครับ
วันวันนี้รู้สึกดีใจมากครับเด็กๆพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็เพิ่งเห็นอาจารย์มาลีแต่งตัวสีส้มครั้งแรกครับ
โอ้ยครับโอ้โห
ปกติเห็นใส่แต่ชุดขาวครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ โอ้มีแต่คนรุมล้อมนะครับ โอ้เด่นมากครับวันนี้ครับ ขออนุญาตพี่แผนที่หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ เออวันนี้เป็นไงบ้างครับแต่งเป็นอะไรครับนี่
คอนเซ็ปต์ reuse ครับแต่งเป็นส้วม
เป็นส้วมเหรอครับโอ้ทำไมถึงอยากเป็นส้วมครับ
สอเสือครับได้สอเสือมา
อ๋อได้สอเสืออ๋อ
อันนี้เป็นอันนี้เป็น
สวัสดีครับอันนี้บรรยากาศผู้ปกครองถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับอันนี้แต่งเป็นอะไรครับ
คาวบอยครับคาวบอย
เป็นธีมอะไรนะธีมคาวบอยธีมคอควายใช่ไหมครับคอควายใช่ไหมครับวันนี้ได้เท่าไหร่ครับจับฉลากยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้จับฉลากนะยังไม่ได้จับฉลากโอเคครับขอบคุณครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกนะครับ สวัสดีครับลูกกบลูกกบเอ่อเป็นธีมอะไรนะครับ
คิตตี้ค่ะ
เป็นธีมคิตตี้ทำไมถึงอยากเป็นคิตตี้ครับ ไม่รู้คุณแม่คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่แนะนำหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ครับ
เพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อนเป็นคนแนะนำนะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สมาคมผู้ปกครองนะสวัสดีครับอร่อยไหมครับพี่
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับอาหารวันนี้อร่อยนะครับ วันนี้มาดูใครครับ
มามาเชียร์ลูก
มาเชียร์ลูกลูกชายชื่ออะไรครับ
น้องพึกน้องพึก
น้องพึกแต่งเป็นอะไรครับ
คาวบอยค่ะ
คาวบอยอ่าอันนี้เชียร์ใครครับ
เชียร์ต้นไม้
เชียร์ต้นไม้ต้นไม้แต่งเป็นอะไรครับ
หมีโคอาล่า
โอ้ยังไม่เห็นเลยครับ
ไม่ค่ะใส่เสื้อเฉยๆ
อ๋อเพิ่งใส่เสื้อเฉยโอเคครับต้นไม้มีแสดงไหมครับวันนี้
มีร้องเพลง
โอ้แสดงว่าร้องเพลงพอนะเนี่ย
ไม่ค่ะ
เรียนมาแล้วเรียนร้องมาแล้ว
งั้นเป็นนักร้องดีกว่าไม่ต้องเป็นหมอเนาะ
อาชีพที่ใฝ่ฝัน
อ๋ออาชีพนักร้องเออผมจะได้ฟังต้นไม้ร้องเพลงแล้ว ขอบคุณนะครับ